ต่อมานะครับ ต่อมาเราก็จะทำน้ำยำนะครับ ในนี้ก็จะมีน้ำแล้วก็ ผงปรุงรสนะครับ หรือรสดีคนออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็ใส่หมูบดนะครับ เติมน้ำพอประมาณครับ ใส่หมูบด หมูยอรสดีนะ เครื่องปรุงมาม่าไวๆอย่าทิ้งนะครับ ใส่ด้วยนะครับ บีบใส่ด้วยนะครับ พริก ที่เราตำไว้นะครับ เตรียมนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ พริกใส่เยอะยิ่งเผ็ดเยอะยิ่งอร่อยเยอะนะครับ ยิ่งแซ่บนะครับ มะนาวนะครับ หั่นมะนาวใส่นะครับ แล้วแต่คนครับชอบเปรี้ยวเยอะเปรี้ยวน้อยนะครับ หมูยอก็จะสุกแล้วนะครับ สุกแล้วก็มาเทใส่นะครับ หมูยอหมูสับ